อือหือช่วงนี้นะครับผมเนี่ย เอ่อไม่ได้ทำอะไรครับดูแต่ข่าวโตโน่ทั้งวันนะคือไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยครับดูแต่ข่าวโตโน่เออแบบ ไม่รู้เป็นอะไรเราชอบดูข่าวอย่างนี้ด้วยนะอ่าสำหรับทางโตโน่ภาคินนะครับผมกับกระแส อ่านอกใจในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นข่าวดังพอสมควรแต่ว่าวันนี้ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้มาพูดถึงโตโน่ภาคินแต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่าเราอ่ะจะมาพูดถึงประเด็นหนึ่งที่ แต่ว่ามันเป็นประเด็นที่มันน่าสงสัยมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นประเด็นที่อ่ายังจะว่ายังไงดีนะมันมันมัน เอาไปด้วยให้คนไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะครับผมกับหัวข้อในวันนี้สังคมน่ารู้ทำไมเมื่อดาราทำผิดถึงต้องทำการกุศลเนี่ยเออ ซึ่งอ่าเท้าความก่อนว่าคอนเทนต์สังคมน่ารู้นะครับผมมันเป็นคอนเทนต์ที่อยู่คู่กับ ช่อง Spot World มาอย่างยาวนานก็คือได้เป็นคอนเทนต์แรกๆเลยก็ว่าได้ซึ่งหลังๆก็อาจจะไม่ได้ค่อยทำมันแล้วนะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยนี่ปีหนึ่งมันต้องมีสักคลิปหนึ่งอะ เออซึ่ง ในปีนี้ผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับผมว่าเอ๊ะสังคมน่ารู้ เราอะ จะพูดเรื่องอะไรดีวะอะไรประมาณนี้ เพราะว่าอ่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นการมงการเมืองหลายคนดูอาจจะเบื่อแล้วเรามาพูดถึงประเด็นที่มันแบบ เออมันไม่ค่อยแบบซับซ้อนเท่าไหร่ก็แล้วกัน โดยที่หัวข้อในวันนี้ของผมนะผมนั่นก็คือทำไมดารา ทำผิด ถึงต้องทำการกุศลอืม ถามว่ามันเป็นหัวข้อที่น่าสนใจไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้น โดยที่เราก็อันนี้ผมไม่ได้มันเป็นแฟกต์ความจริงอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเอ่อมันเป็นสิ่งที่มันทำตามกันมาถึงขนาดที่ว่าผมก็ยังสงสัยอยู่เลยว่าในบรรดาโรงเรียนสอนการแสดงหรือโรงเรียนที่แบบสอน อินฟูอะไรพวกนี้เนี่ยมันมีสอนเหรอแบบชนิดที่แบบว่า เอ้ยนี่จำไว้นะเมื่อดาราทำผิดอ่ะเออเมื่อเราทำผิดอ่ะสมมติอ่ะผมเป็นดาราแล้วกันดามีชื่อเสียงระดับโลกเลยอ่ะ เมื่อผมทำผิดอ่ะต้องไปทำการกุศลเว้ยเออเอ้ยอืม ไม่รู้ว่ามันเป็นหลักสูตรที่ใครมันคิดค้นขึ้นมาหรือมันมีสอนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันทำตามกันมาแบบแทบจะที่เรียกเลยว่าเหมือนลอกการบ้านกันมา โดยเหตุผลนะผมถ้าที่ผมจะสรรหามาได้กับเหตุผลที่ทำไมดาราทำผิดถึงต้องอ่า ทำการบริจาคทำการกุศลทำความดีทำบำเพ็ญประโยชน์อะไรนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยเหตุผลที่หนึ่งเนี่ยผมก็คือทำการกู้ภาพลักษณ์นั่นเองเออแบบว่าเมื่อเราทำความดีช่วยเหลือสังคมนี่อาจจะช่วยให้คนทั่วไปครับผมกลับหันกลับมามองด้านดีของเราบ้าง อ่าอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่อยากจะพูดถึงถึงมันก็ไม่อยากจะพูดถึงดาราที่เป็นข่าวแล้วตอนนี้เลยแต่เอาเป็นว่าอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันอ่ะอ่ะถือว่าอันนั้นเป็นเคสตัวอย่างแล้วกัน ก็แบบในช่วงที่แบบเขาทำผิดอยู่อ่ะในช่วงนี้อ่ะแล้วก็เอ่อ ก่อนหน้านี้เขานี่ก็เป็นแบบช่วยเหลือคนใช่ไหมแบบเปิดอ่ารับบริจาคทำการกุศลมาก่อนเออก็อาจจะแบบคนทำมาดีแต่อันนั้นมันเป็นเรื่องในอดีตไงแต่ผมไม่รู้ว่าในอนาคตหลังจากนี้นี่อ่าพี่แกจะทำอะไรที่มันมันจะเป็นอันนี้หรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทำปุ๊บนี่แปลว่าเข้าหลักสูตรเลยแบบเป็นหลักสูตรที่ไม่รู้ว่าใครสอนมาก็ไม่รู้นะแต่ว่าอันอันนี้ผมไม่ได้ด่านะครับบอกว่าไอ้ไม่รู้ว่าใครสอนมานี่คือแบบผมแค่สงสัยเฉยว่าเอ๊ะทำไมมันทำตามกันมาถึงเป็นแบบเป็น signature ไปแล้วอ่ะเออว่ากันตามตรงอ่ะ เหตุผลที่สองนะผมก็คือแบบแสดงความสำนึกผิดนั่นเองก็คือว่าบางคนนี่อาจจะใช้แบบทำการกุศลบริจาคบำเพ็ญประโยชน์อะไรนู่นนี่นั่น เพื่อแสดงว่าเขาอะเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปและอยากจะแก้ไขอ่าประมาณนี้ หรือเอ่อในช่วงหนึ่ง ช่วงหนึ่งนะ น่าจะเป็นกรณีคุณแบงค์เลสเตอร์อ่ะย้อนกลับไปอ่ะแบงค์เลสเตอร์นี่ในยามที่แบบแบงค์เลสเตอร์แบบ ทำเสียชีวิตนี่เราอ่าอันนี้อันนี้อาจจะเรียกว่าดาราหรือเปล่าคนที่แบบ อ่าท้าแบงค์เลสเตอร์อะไรพวกนี้เป็นเรียกว่าเป็นดาราหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจแล้วกันเอาเป็นว่าให้คุณไปตัดสินเอาเองแต่ว่าช่วงนั้นนี่คือแบงค์เลสเตอร์เสียไปปุ๊บนี่เขาแบบประกาศเลยบอกโอ้นี่ผมจะแบบจะบวชนะอ่าหรือไม่ก็จะจะบริจาคเงินให้แก่คุณยายอะไรประมาณนี้เออในนี่โอ้โหเข้าหลักสูตรเต็มๆเลย สามนะครับผมก็คือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเกิดแรงกดดันทางสังคมหรือไม่ก็ต้นสังกัดหรือเปล่าแบบในกรณีหลายคนนี่มีทีมงานบริษัทที่อาจจะเกี่ยวข้องนะผมอาจจะต้องแบบแบบทางทีมงานอาจจะแนะนำว่าเอ้ยเราไปลบกระแสด้านลบกันไหมอ่าอะไรประมาณนี้ไปแบบไป บริจาคเงินไปนู่นนี่นั่นอ่ะว่าไปแล้วแต่ ซึ่งอ่า ถามว่ามันช่วยกู้ภาพลักษณ์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่า ประมาณร้อยละเก้าสิบละกันของคนที่เคยทำผิดกับทำดีมาทั้งชีวิตก็คือแบบว่าร้อยละเก้าสิบนะครับผมของคนทั่วไปเนี่ย จะมองคนแบบว่า ต่อให้คุณทำดีมาทั้งชีวิตอ่ะคุณทำเรื่อง เอ่อไม่ดีครั้งเดียวนี่คนเขาจะจัดจดจำไปจนวันตายนะครับผมเผลอๆเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะประมาณมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะที่แบบสามารถลบภาพลักษณ์แบบตัวเองลงไปได้น่ะ คือว่าเป็นคนส่วนน้อยนะครับผมเออประมาณนี้เลยก็ก็สังคมมันก็โหดร้ายจริงๆนั่นแหละแบบทำดีมาชั่วชีวิตทำทำชั่วทีเดียวนี่แบบแทบแทบจบเลยอ่ะเออ อ่ะส่วนข้อที่สี่นะผมอาจจะเป็นแบบส่วนหนึ่งของกระบวนการขอโทษหรือเปล่าแบบว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการบันเทิงนี่แบบการขอโทษอย่างเดียวอาจจะไม่พออ่ามันต้องแบบมีแบบ อ่าบริจงบริจาคอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เอ่อคลิปนี้ผมแค่ทำมาเป็นแบบสังคมน่ารู้แล้วกันอ่ะเผื่อเผื่อว่าใครอาจจะไม่สังเกตหรือมองข้ามประเด็นนี้ไปก็คือแบบว่า มันก็ทำตามกันบ่อยจนผมคิดจะแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวมันไม่มีหลักสูตรอื่นแล้วเหรอแบบว่าเอ้ยทำผิดปุ๊บนี่คุณจะไปนู่นนี่นั่นอะไรต่อหลังจากนี้เออ มันคงจะมีแบบเอ่อส่วนน้อยน่าจะเป็นส่วนน้อยแล้วกันอ่ะน่าจะเป็นประมาณนี้ครับผมอ่ะแต่ว่าถือว่าเป็นหลักสูตรที่เรามาพูดคุยกัน ใครคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้นะครับผมมันไม่ได้มีอะไรมากครับผมแค่ผมมาแบบทำสังคมน่ารู้อย่างน้อยสักคลิปหนึ่งต่อปีอ่ะก็ไม่เป็นไรหรอกสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ